มึงเล่นผิดคนแล้วอีเบนชื่อเบนหรือเปล่าคะ
อ๋อ ใช่ค่ะ นี่แกมาตบฉันทำไมเนี่ย เราไม่รู้จักกันสักหน่อย ทำแบบนี้ฉันแจ้งตำรวจได้นะ
แต่ฉันรู้จักแก เพราะแกไม่รู้จักฉันไง ฉันถึงมาให้แกรู้จักเนี่ย ฉันเป็นเมียพี่เหวิน
ไม่จริง ฉันเคยเจอเมียพี่เวิร์นแล้ว แกไม่ใช่เมียเขา
อ๋อ คนนั้นน่ะ เขาเป็นเมียคนแรก ส่วนฉันก็เป็นเมียอีกคนไง โง่
ไม่จริง ฉันจะไปถามพี่หวัน
แกคิดเหรอ ว่าพี่เหวินเขาจะบอกความจริงกับแก แต่ที่ฉันมาเนี่ย เพราะฉันอยากจะเตือนแกให้แกหายโง่ยังไงล่ะ คิดเหรอว่าพี่เหวินเขาจะรักแกจริง ที่เขาเอาแก เพราะเขาหวังเงินจากแกเท่านั้นแหละ
ฉันไม่เชื่อแกหรอก แกคงอยากได้พี่เบิร์ดมากสิค่ะ ถึงได้ทำขนาดเนี่ย
หยิบเบนฉันอุตส่าห์มาเตือนแกด้วยความหวังดี แต่แกก็กลับโง่ อยากได้พี่เหวินจนตัวสั่นละสิท่า
คนอย่างแกไม่มีสิทธิ์มาด่าเมียฉัน
ทำไม คนอย่างกูแล้วจะทำไมมึงเล่นผิดคนแล้วอีเบน
หยุด หยุด ผมบอกให้หยุดไง
หนุกดีนะ ปกติเมียหลวงจะตบเมียน้อย แต่นี่อะไร เมียน้อยกับเมียน้อย กัดกันเอง <laughs> ดีละจะได้ไม่ต้องเปลืองแรง
แก้ว นี่คุณมาได้ไงเนี่ย
แกคิดเหรอ ว่าแกสวมเขาให้ฉันแล้ว ฉันจะร้องไห้ฟูมไฟายให้แก
แหม มึงนี่มัน acting เก่งจริงเลยนะแก้ว อีตอนเซ็นใบหย่าเมื่อกี้ทำไปร้องไห้ฟูมไฟาย
ใช่ก็ตอนนั้นอะคนมันเยอะ ตอนเนี้ยไม่มีคนละ เจอของจริงหน่อยเป็นไง มึงนี่มันเลวจริงๆนะไอ้หวน
โถ ให้ทำไงได้วะ ก็คนทั้งหล่อทั้งรวย ผู้หญิงก็เข้าหากูธรรมดา ก็ได้ เดี๋ยวกูเป็นคนไฟเอง
พี่เหวินกลับมาเคลียร์กันก่อน ไม่ต้องไปตามมันหรอกถ้ามันพูดแบบเนี้ยแปลว่ามันปล่อยให้เราเคลียร์กันเองสันดานผู้ชายก็แบบเนี้ยแหละ ถ้าผู้หญิงนอนกับมันง่ายๆ มันก็ทิ้งเราไปง่ายๆเหมือนกัน
งั้นเราก็ต้องเคลียร์กันหน่อยแล้วแหละ
เฮ้ยนี่แก้วนี่ว่ะแก้ว
ยังจำกันได้อยู่เหรอจ๊ะที่รัก
แล้วคุณรู้ได้ไงว่าผมจะมาที่นี่
คุณคิดว่า ฉันมาได้ไงล่ะ
อ๋อ ต้องเป็นอีฝ้ายแน่เลย มันฟ้องอะไรคุณเหรอ คุณอย่าไปฟังมันนะ มันใส่ร้ายผม เออ ผมต้องไปแล้วอ่ะ
ไม่มีใครใส่ร้ายฉันเท่านั้นแหละ กูมาเช็คบินที่มึงทำระยำไว้ต่างหากล่ะ
เช็คบิลกูงั้นเหรอ กูต่างหากต้องเช็คบิลกับมึงอ่ะ
ไม่มีทางหรอก ไฟ เบน ออกมา บ๊อบจับมัน
เอ้ย ทุกคนใจเย็นก่อนนะ มีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะ
ต่อรองงั้นเหรอ
คนอวดเก่งแบบแกอะเจอแบบนี้
นี่คือสิ่งตอบแทนที่แกทำกับผู้หญิงทุกคน บ๊อบฝากจัดการต่อด้วย